ในหุบเขาอันเงียบสงบที่ซึ่งสายลมพัดผ่านยอดไม้สูงเสียดฟ้า หมู่บ้านเล็กๆนามว่า บ้านสายทาน ตั้งตระหง่านอยู่ราวกับอัญมณีที่ซ่อนตัวอยู่ในผืนป่า เขียวขจี ป่าไม้ล้อม รอบบ้านสายทานราวกับกำแพงธรรมชาติ อันแข็งแกร่ง ปกป้องผู้คนจากโลกภายนอกที่วุ่นวาย ชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข พึ่งพาธรรมชาติในการดำรงอยู่เสียงที่คุ้นเคย คือ เสียงน้ำไหลรินจากลำธาร เสียงนกร้องเจ้แจ้ว และเสียงหัวเราะของเด็กๆ ที่วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่ในความงดงามและความสงบนั้น กลับมีเรื่องเล่าลึกลับ ที่ทำให้ชาวบ้านต่างหวาดหวั่นใจ ทางด้านเหนือของหมู่บ้านทอดตัวยาวเหยียดไปจนสุดสายตา คือผืนป่าทึบที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่า ป่าผีกองกอย ป่าผีกองกอย ไม่ใช่ป่าธรรมดา มันคือดินแดนแห่งอาถรรพ์ที่เล่าขานกันมานานนับร้อยปี ว่ากันว่ามีวิญญาณร้ายตนหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ วิญญาณที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นผีกองกอย ผีร้ายที่มีลักษณะแปลกประหลาดบ้างก็ว่ามีขาเดียวบ้างก็ว่ามีสองขา แต่เดินด้วยการเขย่ง บ้างก็ว่ามีดวงตาสีแดงก่ำในความมืดมิด เรื่องเล่าเกี่ยวกับป่าผีกองกอยนั้นมีมากมาย บ้างก็ว่าผู้ใดที่หลงเข้าไปในป่าแห่งนี้จะไม่ได้กลับออกมาอีกเลยบ้างก็ว่า ในยามค่ำคืนจะได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวนที่ดังมาจากในป่า บ้างก็ว่า ผีกองกอยจะปรากฏตัวในรูปของแสงประหลาด ล่อลวงผู้คนให้เดินตามเข้าไปในป่าลึก ด้วยความเชื่อและความกลัวที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจทำให้ชาวบ้านสายทานต่าง ก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปในป่าผีกองกอย แม้แต่ในยามที่จำเป็นต้องหาของป่า พวกเขาก็จะเลือกที่จะเดินเลี่ยงไปทางอื่นแทน ป่าผีกองกอย จึงกลายเป็นเหมือนเขตแดนต้องห้าม เป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับ และความน่าสะพรึงกลัวที่อยู่คู่กับความสงบสุขของหมู่บ้าน มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อทา ไม่เชื่อเรื่องผีกองกอย เขาคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ผู้ใหญ่สร้างขึ้นมาเพื่อขู่เด็กๆ วันหนึ่งทาตัดสินใจที่จะเข้าไปในป่าผีกองกอย เพื่อพิสูจน์ความจริง เขาเดินเข้าไปในป่าลึกโดยไม่ฟังคำทัดทานของชาวบ้าน เมื่อตะวันเริ่มคล้อยต่ำ ความมืดมิดก็ค่อยๆ ปกคลุมผืนป่าทา เริ่มรู้สึกถึงความเงียบที่น่าอึดอัด และความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในกระดูก ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงประหลาดดังแว่วมาจากที่ไกลๆเสียงนั้น คล้ายเสียงร้องไห้ แต่ก็แฝงไปด้วยความโหยหวน และน่าขนลุก ทารู้สึกหวาดหวั่นขึ้นมาจับใจ แต่ด้วยความดื้อรั้น เขาจึงตัดสินใจที่จะเดินตามเสียงนั้นไป ยิ่งเดินลึกเข้าไปในป่าเสียงนั้น ก็ยิ่งดังใกล้เข้ามาทา เริ่มเห็นแสงประหลาดวูบวาบอยู่ระหว่างต้นไม้ใหญ่ แสงนั้นมีสีแดงก่ำราวกับดวงตาของสัตว์ร้ายทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้า เงาที่ดูเหมือนคนแต่มีรูปร่างผิดปกติ ด้วยความกลัวสุดขีดทาตัดสินใจที่จะวิ่งหนีเขาไม่คิดชีวิตวิ่งฝ่าความมืดและความรกของป่าออกมาจนกระทั่งถึงหมู่บ้านเมื่อชาวบ้านเห็นสภาพที่ตื่นตระหนกของทาพวกเขาก็รู้ได้ทันทีว่าเขาได้เจอกับอะไรมา ตั้งแต่นั้นมาทาก็ไม่เคยกล้าที่จะเฉียดเข้าไปใกล้ป่าผีกองกอยอีกเลยและเรื่องราวของเขาก็กลายเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ชาวบ้านสายทานรุ่นต่อๆไปได้ตระหนักถึงความน่ากลัวและอาถรรพ์ของป่าผีกองกอยที่ยังคงเป็นปริศนาและเป็นเรื่องเล่าที่ถูกเล่าขานกันต่อไปในหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าแห่งนี้ หลายวันต่อมาความเงียบสงบของบ้านสายทาถูกรบกวนด้วยการมาเยือนของคนแปลกหน้าสองพรานหนุ่มร่างกำยำผิวคล้ำแดดจากการตระเวนป่าชื่อพรานยอดและพรานสมพวกเขาเป็นพรานจากหมู่บ้านอื่นที่เดินทางมาไกลเพื่อตามหาร่องรอยของสัตว์ป่าหายาก ด้วยความไม่คุ้นเคยกับภูมิประเทศพรานทั้งสองจึงหลงเข้าไปในเขตของป่าผีกองกอยโดยไม่รู้ตัวพวกเขาเลือกทำเลที่ดูเหมือนจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยร่องรอยของสัตว์ตั้งห้างล่าสัตว์บนต้นไม้ใหญ่ริมลำห้วยเล็กๆโดยไม่ทราบว่าลำห้วยแห่งนี้ไหลมาจากใจกลางป่าอาถรรพ์ เมื่อตะวันลับขอบฟ้าความมืดมิดก็เริ่มปกคลุมผืนป่าเสียงของแมลงกลางคืนดังระงมผสานกับเสียงลมที่พัดหวีดหวิวผ่านใบไม้พรานยอดและพรานสมนั่งเงียบอยู่บนห้างล่าสัตว์ดวงตาสอดส่ายมองไปรอบๆอย่างระมัดระวังพวกเขารอคอยเหยื่อที่จะเข้ามาในระยะยิง เวลาผ่านไปเนิ่นนานสัตว์ป่าที่พวกเขาเฝ้ารอก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะปรากฏตัวมีเพียงความเงียบและความมืดมิดที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณพรานสมเริ่มรู้สึกกระวนกระวายเขาพึมพำกับพรานยอดด้วยเสียงกระซิบแปลกจริงวันนี้ไม่มีสัตว์ออกมาให้เห็นเลย พรานยอดพยักหน้าเห็นด้วยใช่ปกติแถวนี้สัตว์ป่าชุกชุมไม่ใช่หรือไง ในขณะที่พวกเขากำลังสนทนากันอยู่นั้นเองก็พลันได้ยินเสียงประหลาดดังแว่วมาจากในป่าลึกเสียงนั้นแผ่วเบาในตอนแรกแต่ค่อยๆดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆมันเป็นเสียงเหมือนคนร้องไห้แต่ทว่าฟังดูโหยหวนและน่าขนลุกจนพรานทั้งสองถึงกับขนลุกซู่ นั่นเสียงอะไรน่ะพรานสมถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พรานยอดเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจไม่แน่ใจเหมือนเสียงคนร้องไห้ เสียงนั้นดังอยู่นานก่อนที่จะค่อยๆเงียบหายไปพรานทั้งสองมองหน้ากันด้วยความสงสัยและความหวาดระแวงพวกเขารู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปความเงียบที่ปกคลุมผืนป่าในตอนนี้มันไม่ใช่ความเงียบสงบแต่เป็นความเงียบที่แฝงไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว ทันใดนั้นเองก็ปรากฏแสงประหลาดวูบวาบขึ้นระหว่างต้นไม้ใหญ่แสงนั้นมีสีแดงก่ำราวกับดวงตาของสัตว์ร้ายที่กำลังจ้องมองมาที่พวกเขาพรานทั้งสองเบิกตากว้างด้วยความตกใจพวกเขาไม่เคยเห็นแสงสีประหลาดเช่นนี้มาก่อน นั่น นั่นอะไรน่ะ พรานสมกระซิบถามด้วยความกลัว พรานยอดเองก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ เขากำปืนในมือแน่น ดวงตาจ้องมองไปยังแสงประหลาดนั้นอย่างไม่ละสายตา แสงนั้นเคลื่อนไหวไปมาอย่างรวดเร็ว ราวกับมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างกำลังซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ แล้วสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้น แสงสีแดงก่ำนั้นค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ห้างล่าสัตว์ของพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ พรานทั้งสองสามารถมองเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มที่อยู่เบื้องหลังแสงนั้นได้อย่างชัดเจน มันเป็นเงาที่ดูเหมือนคน แต่มีรูปร่างที่บิดเบี้ยวและผิดปกติ ไม่ดีแล้ว นั่นมัน พรานยอดอุทานออกมาด้วยเสียงแผ่วเบา แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบเงาประหลาดนั้น ก็ปรากฏตัวออกมาจากหลังต้นไม้ มันมีรูปร่างคล้ายคนแต่สูงโย่ง ผิดปกติมีขาเพียงข้างเดียว และดวงตาสีแดงก่ำที่จ้องมองมาที่พวกเขาอย่างน่าสะพรึงกลัว พรานสมร้องอุทานด้วยความตกใจสุดขีด เขาแทบจะทำปืนหลุดมือ ส่วนพรานยอดเองก็หน้าซีดเผือด เขาไม่เคยเจอสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวเช่นนี้มาก่อนในชีวิต ผีกองกอย นั่นคือสิ่งที่ชาวบ้านสายธารเล่าขานกันมาตลอด มันปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้ว ผีกองกอยตัวนั้นส่งเสียงร้องแหลมที่บาดแก้วหูออกมา ก่อนที่จะกระโดดเขย่งเข้ามาใกล้ห้างล่าสัตว์ของพวกเขาอย่างรวดเร็ว พรานยอดและพรานสมรู้ดีว่าพวกเขาตกอยู่ในอันตรายแล้ว พวกเขาตัดสินใจที่จะยิงปืนเพื่อป้องกันตัว เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วผืนป่า กระสุนถูกยิงออกไปหลายนัด แต่ดูเหมือนจะไม่สามารถทำอันตรายผีกองกอยได้เลย มันยังคงกระโดดเขย่งเข้ามาใกล้พวกเขาด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ พรานทั้งสองรู้ว่าการต่อสู้กับสิ่งลี้ลับเช่นนี้ไม่มีทางชนะ พวกเขาตัดสินใจที่จะทิ้งห้างล่าสัตว์และหนีเอาชีวิตรอด พวกเขากระโดดลงจากต้นไม้ วิ่งฝ่าความมืดและความรกของป่าไปอย่างไม่คิดชีวิต โดยมีเสียงร้องแหลมและเสียงเขย่งของผีกองกอยตามหลังมาติดๆ เมื่อร่างของพรานทั้งสองสัมผัสพื้นดิน พวกเขาก็ไม่รีรอที่จะออกวิ่งอย่างสุดกำลัง ความมืดมิดของป่าผีกองกอยปกคลุมทุกทิศทาง มีเพียงแสงจันทร์รำไรที่ส่องลอดลงมาจากเรือนยอดไม้บ้างเป็นครั้งคราว ทำให้มองเห็นเส้นทางข้างหน้าได้ลางๆ เสียงร้องแหลมและเสียงเขย่งของผีกองกอยยังคงดังก้องตามหลังมาอย่างไม่ลดละ มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนพรานทั้งสองรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่เย็นเยียบของมันที่ต้นคอ เร็วเข้า มันใกล้เข้ามาแล้ว พรานยอดตะโกน บอกพรานสมที่วิ่งตามหลังมาติดๆ ทั้งสองคนวิ่งฝ่าพุ่มไม้ หนาทึบกิ่งไม้เกี่ยวรั้ง เสื้อผ้าจนขาดวิ่น รากไม้โผล่ขึ้นมาขวางทาง ทำให้พวกเขาต้องกระโดดหลบหลีกอย่างทุลักทุเล ความเหนื่อยล้าเริ่มกัดกินร่างกาย แต่พวกเขารู้ดีว่าถ้าหยุดวิ่งก็หมายถึงความตาย ในขณะที่พวกเขากำลังวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตอยู่นั่นเอง ก็พลันปรากฏเงาตะคุ่มตะคุ่มอีกหลายร่างโผล่ออกมาจากความมืด พวกมันมีรูปร่างคล้ายกับตัวแรกที่พวกเขาเจอ แต่มีจำนวนมากกว่า และแต่ละตัวก็ส่งเสียงร้องแหลมที่น่าหวาดหวั่นออกมาพร้อมๆกัน แย่แล้วมันมีมากกว่าหนึ่งตัว พรานสมอุทานด้วยความตื่นตระหนก พรานยอดเองก็ตกใจไม่แพ้กัน พวกเขาไม่เคยได้ยินเรื่องเล่าว่าผีกองกอยมีมากกว่าหนึ่งตัวมาก่อน แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาในตอนนี้มันคือความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ผีกองกอยเหล่านั้นเริ่มล้อมพวกเขาเข้ามาจากทุกทิศทาง พวกมันกระโดดเขย่งด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ ดวงตาสีแดงก่ำของพวกมันวาว วับอยู่ในความมืด ราวกับเปลวไฟที่พร้อมจะเผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่าง พรานทั้งสองหันหลังชนกัน เตรียมพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว ปืนที่อยู่ในมือถูกยกขึ้นเล็งไปยังเงาตะคุ่มที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามา ยิง พรานยอดตะโกนสั่ง เสียงปืนดังสนั่นขึ้นอีกครั้ง กระสุนถูกยิงออกไปหลายนัด แต่ดูเหมือนว่าผีกองกอยเหล่านั้นจะมีความว่องไวเป็นอย่างมาก พวกมันสามารถหลบหลีกกระสุนได้อย่างหวุดหวิด ผีกองกอยตัวหนึ่งกระโดดเข้าใส่พรานสมอย่างรวดเร็ว พรานสมเบี่ยงตัวหลบทัน แต่คมเขี้ยวที่แหลมคมของมันก็เฉียดแขนของเขาไป ทำให้เกิดรอยขีดข่วนยาวและมีเลือดไหลซึมออกมา อัก พรานสมร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด พรานยอดเห็น ดังนั้นก็รีบหันไปช่วยยิงสกัดผีกองกอยตัวนั้น แต่ในขณะเดียวกัน ผีกองกอยอีกตัวก็กระโดดเข้าโจมตีเขาจากด้านหลัง พรานยอดรู้สึกถึงแรงกระแทกอย่างรุนแรงที่แผ่นหลัง ก่อนที่จะล้มคว่ำลงกับพื้น ภาพสุดท้ายที่พรานยอดเห็นก่อนที่สติจะดับวูบไป คือดวงตาสีแดงก่ำที่น่ากลัวของผีกองกอยที่กำลังก้มหน้าเข้ามาใกล้เขา พร้อมกับเสียงร้องแหลมที่ดังเสียดแก้วหู ส่วนพรานสมที่เห็นเพื่อนล้มลงไป ก็รู้ดีว่าสถานการณ์ของพวกเขานั้นเลวร้ายเกินกว่าจะรับมือได้ เขาตัดสินใจที่จะทิ้งเพื่อนและหนีเอาชีวิตรอดเพียงลำพัง พรานสมวิ่งต่อไปในความมืดอย่างไม่คิดชีวิต น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความเสียใจและความหวาดกลัว เขาไม่รู้ว่ากำลังวิ่งไปทางไหน รู้เพียงแต่ว่าต้องหนีให้พ้นจากป่าผีกองกอยแห่งนี้ให้ได้ ในขณะที่เขากำลังวิ่งอยู่นั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากด้านหน้า เสียงนั้นไม่ใช่เสียงร้องของผีกองกอย แต่เป็นเสียงที่คุ้นเคย เสียงน้ำไหลริน ด้วยความหวังอันริบหรี่ พรานสมรีบวิ่งตรงไปยังทิศทางของเสียงนั้น และในที่สุดเขาก็พบกับลำธารเล็กๆที่ไหลเอื่อยๆอยู่เบื้องหน้า เขาไม่รีรอที่จะกระโดดลงไปในลำธาร หวังว่าสายน้ำจะช่วยลบล้างร่องรอยของเขา และทำให้ผีกองกอยตามกลิ่นไม่ทัน พรานสมแช่อยู่ในลำธารจนกระทั่งรุ่งเช้า เมื่อแสงแรกของวันสาดส่องลงมา เขาก็ค่อยๆคลานขึ้นจากน้ำมองไปรอบๆอย่างระมัดระวัง แต่ก็ไม่พบร่องรอยของผีกองกอยอีกแล้ว เขาไม่รู้ว่าพรานยอดจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่เขารู้ดีว่าตัวเองโชคดีแค่ไหนที่หนีรอดออกมาจากป่าผีกองกอยได้ เขาตัดสินใจที่จะไม่หันหลัง กลับเข้าไปในป่าแห่งนั้นอีกเลย พรานสมเดินโซเซออกจากป่าด้วยสภาพที่อิดโรยและหวาดผวา เขาจะกลับไปเล่าเรื่องราวความน่าสะพรึงกลัวที่ได้พบเจอให้คนในหมู่บ้านของเขาฟัง และเตือนพวกเขาไม่ให้เข้ามาในป่าผีกองกอยแห่งนี้อีกต่อไป